ค่ำคืนนี้มีใครเคยฝันถึงท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยสีรุ้งอันงดงามบ้างไหมครับ ความฝันที่ดูตระการตาเช่นนี้กำลังบอกอะไรกับชีวิตของคุณกันแน่ มันอาจไม่ใช่แค่ภาพความฝันที่สวยงาม แต่ซ่อนเร้นบางอย่างเอาไว้ที่คุณเองก็คาดไม่ถึง ท้องฟ้าสีรุ้งในความฝัน เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ โอกาส และความหวังที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณครับ ในทางจิตวิทยา ความฝันนี้สะท้อนถึงการที่คุณกำลังก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก และพร้อมที่จะพบเจอกับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเข้ามา ความรุ้งคือความหลากหลายและสมดุล ดังนั้นจงเปิดใจให้กว้าง และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาคุณไปสู่ความสุข และความสำเร็จอันยั่งยืนได้เลยครับ และเลขนำโชคจากความฝันของคุณในครั้งนี้ก็คือ เก้า สอง เจ็ด ขอให้ทุกย่างก้าวของคุณเต็มไปด้วยความโชคดี เฮงเฮงรวยรวยๆ นะครับ แล้วพบกันใหม่กับการทำนายฝันครั้งหน้า สวัสดีครับ